ก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดที่เพื่อนคนสระแก้วชวนมากิน
ร้านที่คนสระแก้วรู้จริงรู้ลึกแต่ไม่รู้ชื่อพามากิน
ใครชอบกินต้มยำ ยำน้ำยำแห้งมาได้เลย เย็นตาโฟไก่ก็เด็ด
โอ้โห เมื่อกี้ลมตีมากินแคบหมูดีมากปักโอ้โหกินดี เราสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำพิเศษไส้ไม่ปรุงเลย
เครื่องปรุงเขา
อร่อยเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ
เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวไก่
ไม่ต้องปรุงเลยนะอร่อยนะแต่ถ้าคนอยากได้เปรี้ยวอีกนิดนึงก็ใส่น้ำส้มเพิ่มมีเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ดีแต่ว่าเราสั่งเป็นอีกจานหนึ่งเป็นบะหมี่แห้งดูดิ พริกก็คั่วเองนะทุกคน โคตรน่ากินเลยอะบะหมี่แห้ง ถูกใจความน้ำมันเจียวอะซึมเข้าไปในเส้นแล้วเขาปรุงรสมาให้แล้วคลุกให้เลยคือใส่น้ำส้มเพิ่มอีกนิดเดียวนะเลิศ กากหมูหนังไก่ทอดคือดีหอมหอมน้ำมันเจียวแล้วก็กรอบ เลิศจริงๆไส้กับตับ ชื่อร้านชื่อว่าอะไรคะ
ลูกค้าตั้งให้ก๋วยเตี๋ยวต้นมะขาม
ก๋วยเตี๋ยวต้นมะขามแล้วตรงนี้เรียกว่าซอยอะไรคะ
คลองจาน
ซอยคลองจานก๋วยเตี๋ยวต้นมะขามซอยคลองจาน
ทยอยมาอุดหนุนน้าดอกรักกันได้ซอยคลองจานเทศบาลเมืองสระแก้ว
ซอย